สวัสดีค่ะ มาพบกับจิมมี่หัวหน้าทีมขายของบริษัท Suzuki วิภาวดีอีกแล้วนะคะ วันนี้จิมมี่พามาดู Suzuki Swift นะคะ ในรุ่น GLX ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ มาดูว่าคันนี้จิมมี่แต่งอะไรบ้างเอาเลยค่ะ คันนี้นะคะจิมมี่ใส่สเกิร์ตโห ตัวรถอะค่ะ เป็นสีขาวเนาะแล้วใส่สเกิร์ตอะค่ะ สีขาว คันนี้จะใส่สเกิร์ตสีขาวทั้งคันเลย แต่ตรงตัวซุ้มล้อค่ะ หลักๆ ลูกค้าจะเห็นเลยเนาะนี่ค่ะ มีแผงทับทิม สีแดงที่ซุ้มล้อ เดี๋ยวจิมมี่พาดูรอบๆคันก่อนนะว่าสเกิร์ตสวยขนาดไหน คันนี้จะเป็นสเกิร์ตสีขาวทั้งตรงกันชนหน้านะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็ส่วนตรงด้านท้ายอะค่ะ ก็เป็นสเกิร์ตสีขาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นท่อคู่โครเมียมนะคะ ท่อกลมนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะว่าสีขาว สีขาวจิมมี่ยังไม่เคยไม่เคยลงในในตัวรถที่เป็นสเกิร์ตสีขาวแล้วตัวรถสีขาวเลย ปกติจะมีคันที่เป็นสีอื่นเนาะแต่อันนี้แต่งเป็นแบบว่าสีขาวทั้งคันเลยนะคะ สเกิร์ตสีขาวตัวนี้แล้วก็ตัวบอดี้รถอะค่ะเป็นตัวสีขาว ถ้าลูกค้าสนใจเป็นตัวสีขาวค่ะ จะเพิ่มค่าสี ห้าพัน บาท เพราะว่าเป็นขาวมุกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ คันนี้ wrap สติกเกอร์สีดำนะคะ wrap สติกเกอร์ที่หลังคาเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่ครีบฉลามของศูนย์เนาะเป็นครีบฉลามแบบใหญ่ของศูนย์ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง สีดำด้าน แต่งแบบนี้เลย สวยๆทั้งคัน แล้วก็นี่ค่ะเบาะหนังเบาะหนังเป็นสีเทา สีเทาเห็นไหมคะ เป็นสีเทา เดินด้ายสีแดงเบาะหนังลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ว่าจะเป็นเบาะหนังอยากได้เป็นสีอะไร เดินด้ายสีอะไร หรือจะเป็นด้ายสีเดียวกับตัวเบาะก็ได้นะคะ ตัวฟังก์ชันของตัวรุ่น Swift อ่ะในรุ่น GLX อ่ะ ฟังก์ชันจะมาพร้อมครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วมาพร้อมฟังก์ชันนะคะ ตัวรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ส่วนมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะมี Cruise Control ระบบความเร็วเวลาวิ่งต่างจังหวัด มาพร้อมกับปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัย พวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มี ยู เอส บี ให้ Air Auto นะคะ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งนะคะในรุ่นนี้ แล้วก็ระบบเบรกค่ะเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะคะ แล้วก็มีตัว Auto Stop มีระบบป้องกันการลื่นไถลพร้อมกับ Push Start นะคะ แล้วก็ Keyless ที่เปิดประตูก็จะเป็น Keyless Keyless นะคะโอเค แล้วก็คันนี้จะมีใส่กันสาดประตูด้วยนะ ใส่กันสาดประตูของศูนย์ นะคะ เป็นสีดำแต่ว่ากันสาดของเราจะมีสีเดียวอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเนี่ยติดกับคู่กับฟิล์มมันก็จะเห็นชัดว่ามันจะออกเป็นโทนแบบว่าดำๆเนาะ สวยๆแบบนี้เลยทั้งคัน จิมมี่แถมแบบนี้ ทั้งคันเลยนะคะ กับโปรโมชั่นนะคะ เดือนมีนาคมนี้นะคะ แถมแบบนี้ชุดแต่งแบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกสเกิร์ตชุดแต่งได้นะคะ เลือกสีเบาะได้นะคะ แล้วก็ รับสติกเกอร์ด้วยพร้อมกับเบาะหนังนะคะ แล้วก็ฟิล์มอุปกรณ์ตกแต่งครบครันนะพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกฟรี สาม ปี พร้อมมาพร้อมกับ warranty รับประกัน สาม ปี หนึ่งแสน กิโลค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังเล็งๆรถ Suzuki Swift อยู่นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับจิมมี่ได้ เดี๋ยวจิมมี่ทิ้งรายละเอียดไว้นะคะ ที่ช่อง YouTube Suzuki Thailand by Jimmy นะคะ หรือว่าที่ TikTok นะคะ Suzuki จิมมี่นะคะ หรือที่เพจ Suzuki วิภาวดีนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับจิมมี่ได้นะคะ ถ้าคิดจะซื้อ Suzuki คิดถึงจิมมี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ